การนับคะแนนได้ผ่านพ้นไปเกือบจะครึ่งทางแล้ว พอจะเห็นเงาลางๆแล้วล่ะครับคุณผู้ชมว่าสถานการณ์การเมืองจะออกมาแบบไหนแต่ในช่วงเวลานี้ถ้าสายตาของคนทั้งประเทศจะจับจ้องมองไปก็แน่นอนครับต้องมีพรรคพลังประชารัฐเป็นหนึ่งในจุดที่จะรวมสายตาของคนทั้งประเทศด้วยเช่นกันว่าจะเดินหน้าจะไปอย่างไรแล้วจะอยู่กับใครผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับคุณอุตตมะสาวนายนจะอยู่กับผมตรงนี้แหละครับ สวัสดีครับคุณอุตตมะครับ
สวัสดีครับคุณวรเทพครับ
ครับคุณอุตตมะครับจนถึงวินาทีนี้ต่อให้นับคะแนนไปได้เพียงแค่สักประมาณครึ่งทางแต่ก็พอจะเห็นเงารางๆแล้วล่ะครับว่าพลังประชารัฐไม่ที่หนึ่งก็ที่สองแน่นอนถึงขนาดนี้พอจะมั่นใจอย่างนั้นแล้วหรือยังครับคุณอุตตมะครับ
ก็เอาเป็นว่าทางเรานะครับเเดี๋ยวรอดูให้จบไปเลยครับแล้วก็จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับแต่ว่าภาพที่เห็นตอนนี้ก็เรียนว่าพวกเราก็มีความพอใจระดับหนึ่งนะครับ
ฮะ ครับ ครับคือถึงแม้ว่าเอาล่ะคุณอุตตมะบอกว่าจะรอผลคะแนนนับให้จบเรียบร้อยแต่ถ้าถามจริงๆจากใจลึกๆเลยนะครับของคนที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐเองของคณะกรรมการบริหารของคนที่ทำงานในระดับแกนนำเองพอใจขนาดไหนครับสำหรับเสียงที่ได้มาในขณะนี้
ครับ สำหรับที่เราเห็นนะครับการนับคะแนนในขณะนี้เนี่ย
ฮะ
รวมๆกันเนี่ยจากการพูดคุยกันนะครับกับแกนนำในพื้นที่เองกรรมการบริหารทั้งหลายเนี่ยก็กลับเรียนว่าเรามีความพอใจ นะครับกับสิ่งที่เห็นนะครับ
ครับ ครับ แม้กระทั่งพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งเขาว่ากันว่ามีเจ้าถิ่นอยู่สองพรรคใหญ่นั่นก็คือประชาธิปัตย์และเพื่อไทยก็ดูเหมือนว่าพลังประชารัฐที่จะสามารถสอดแทรกอาจจะเป็นหนึ่งในพรรคที่ได้เสียงมากที่สุดในกรุงเทพมหานครด้วยคุณอุตตมะมองว่าคนกรุงเทพที่ไวต่อกระแสอย่างนี้เนี่ยอะไรที่ทำให้พลังประชารัฐชนะใจคนกรุงเทพได้ครับ
ครับผม คิดว่าเป็นสิ่งที่เรานำเสนอนะครับก็คือ
ฮะ
นโยบายแล้วก็บุคลากรคือผู้สมัครของเราเนี่ยซึ่งผมเรียนว่าเอาละส่วนใหญ่เลยหน้าใหม่ แต่เพราะความหน้าใหม่เนี่ยเขาทำงานกันเต็มที่นะครับเสนอตัว
ฮะ ครับ
ว่าถ้าพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครซึ่งเราเชื่อว่าต้องการความเปลี่ยนแปลงเนี่ยพรรคพลังประชารัฐนะครับจะเป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับรวมถึงการเสนอ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างที่ทราบดีแล้วนะครับให้เป็นแคนดิเดต
ครับ
นายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐครับผมเชื่อว่าโดย องค์ประกอบพวกนี้เนี่ยรวมกันเนี่ยนะครับก็ทำให้ทางเราเนี่ยน่าจะได้รับความไว้วางใจจากชาวกรุงเทพมหานคร ได้ดีนะครับ
ครับคุณอุตตมะครับเอาล่ะถ้าคุณอุตตมะบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคใหม่ผู้สมัครส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าใหม่ทั้งนั้นอย่างนั้นผมถามปรากฏการณ์สักสองปรากฏการณ์ในคำถามเดียวกันนั่นก็คือปรากฏการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์และปรากฏการณ์ของพรรคอนาคตใหม่ที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้ดูเหมือนว่าสองพรรคนี้จะสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงสำหรับพรรคเก่าอย่างประชาธิปัตย์และพรรคใหม่อย่างอนาคตใหม่คุณอุตตมะจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ในสายตาของคุณอุตตมะได้ไหมครับ
ก็ต้องขอว่านะครับขณะนี้ที่คะแนนเนี่ยยังเข้ามาไม่หมดเนี่ยนะครับแล้วก็โดยปกติแล้วด้วยเนี่ยก็ผมก็ขอว่า ไม่แสดงความคิดเห็นแล้วกันนะครับณจุดนี้เกี่ยวกับพรรคอื่นนะครับเพราะทุกพรรคก็ยังรอดูอยู่นะครับคุณวรเทพว่า
ฮะ ครับ
คะแนนของตนเองจะเป็นยังไงนะครับ
ครับอีกสักคำถามเถอะครับคุณอุตตมะถึงแม้ว่าคะแนนจะยังไม่นิ่งถึงแม้ว่าจะนับยังไม่ถึงสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอที่จะลงความเห็นได้ว่าพลังประชารัฐจะได้เท่าไหร่พรรคนั้นพรรคนี้จะได้เท่าไหร่แต่แนวโน้มเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นได้แล้วว่าจะมีสองขั้วชัดๆเลยแล้วคะแนนเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนั่นก็คือพลังประชารัฐถ้าจับกับภูมิใจไทยอีกขั้วหนึ่งนั่นก็คือเพื่อไทยกับอนาคตใหม่ ตอนนี้ทั้งสองขั้วนี้สูสีก้ำกึ่งกันมากและที่สำคัญที่สุดอนาคตใหม่กับเพื่อไทยเขาก็ประกาศแล้วว่าไม่เอาเด็ดขาดพลังประชารัฐพลังประชารัฐเองก็บอกแล้วไม่เอาเหมือนกันเพื่อไทยการเมืองในวันข้างหน้าหลังการเลือกตั้งหลังจากคืนนี้ไปจะเข้าสู่ล็อกตายไหมครับจะมีพรรคใดพรรคหนึ่งที่ไม่สามารถตั้งอะไรได้เลยไหมคุณอุตตมะ
ก็ส่วนตัวนะครับ ผมหวังว่าจะไม่ไปสู่จุดนั้นนะครับ
ฮะ
คนไทยทั้งประเทศเนี่ยเรามุ่งหวังนะครับ ต่อการเลือกตั้งครั้งนี้มาก
ครับ
ว่าจะเป็นตัวชี้อนาคตของประเทศไทยเราไม่ได้เลือกตั้งกันมานานผมหวังจริงๆว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแหละครับวรเทพก็กลับไปอีกว่าประเดี๋ยวรอนิดเนี่ยประเดี๋ยวผลออกมานะครับก็จะเริ่มเห็นภาพชัดเจนว่า
ครับ ฮะ
จะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับคุณสุดารัตน์บอกว่าพรรคที่ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งจะต้องมีสิทธิ์ได้ตั้งรัฐบาลก่อนคุณอุตตมะเห็นด้วยไหมครับ
เรื่องนี้เราก็พูดมาแต่ต้นนะครับในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนะครับว่า พรรคนะครับหรือว่า กลุ่มใดที่รวบรวมเสียงข้างมากได้เนี่ยก็น่าจะสามารถมีโอกาสที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับแต่ทั้งนี้ก็ไม่ไปปิดปิดกั้นใครทั้งนั้นแหละนะครับ
ฮะ ครับเพราะฉะนั้น
ก็คงเป็นเรื่องของการเจรจา
ครับคนที่ได้ที่หนึ่งก็ไม่แน่ว่าจะได้จัดตั้งรัฐบาลถูกไหมครับ
ก็อันนี้ก็แล้วแต่เสียงไงครับออกมานะครับถ้าได้ที่หนึ่งท่วมท้นนะครับเกินครึ่งไปเลยก็คงมีโอกาสแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็คงผมผมคิดว่าก็คงเข้าไปสู่การกระบวนการเจรจาแล้วครับนะครับ
ครับ ครับครับถึงวันนี้คิดว่าจะเอาพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลด้วยไหมครับถ้ามีโอกาสได้เป็นรัฐบาล
ก็ขอขอยังไม่ให้คำตอบแล้วกันนะครับ ขอให้เป็นการตัดสินใจร่วมกันของ
ฮะ
พรรคพลังประชารัฐนะครับ
ครับ
เราดำเนินการอย่างนั้นมาตลอดนะครับว่าเราพวกเราหารือกันนะครับผมเป็นหัวหน้าพรรคก็ตามเนี่ยก็
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะพูดได้ตัดสินใจได้เองนะครับเรา
ฮะ ครับ
มาด้วยกันเราก็ไปด้วยกันครับ
ครับในบรรดาแกนนำพรรคทุกคนมีใครต่อสายถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือยังครับ
ตอนนี้ยังยังไม่มีนะครับยังไม่มีครับ
ฮะ ยังไม่มีการได้พูดคุยกันนะครับเอาละครับอย่างนั้นจะให้คุณอุตตมะได้กลับไปแล้วก็รอผลคะแนนอย่างเป็นทางการจากกกตนะครับก็คาดว่าไม่น่าจะเกินสี่ทุ่มคืนนี้นะครับคุณอุตตมะ
ครับ ครับครับ
ฮะนะครับเอาละครับขอบคุณครับคุณอุตตมะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณวรเทพครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ